ใหญ่เองเลย
อ๋อแต่แต่บอกเจ้าหน้าที่แล้วว่าชั่งได้เท่าไหร่ให้หักลบกินน้ำหนักลงกิโลนึง
ใช่ไหม หกสิบหก อ๋อกิโลมันเกิน แสดงว่ามัน
แล้วก็อย่างที่ผมเรียนแต่แรกแล้วก็คือว่า ในโรงพยาบาลจังหวัด ทุกแห่งรวมทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ร่วมดำเนินการ ในเรื่องของคลินิกที่ให้คำปรึกษานะฮะ มีการขับเคลื่อนนะครับ มาร่วมกันมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีผู้แล้วก็ให้คำแนะนำเราได้ในเรื่องของ ขึ้นให้หน่วยงานทุกหน่วยสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับก็คือ ก็ หลังจากที่โครงการนี้